เรื่องลับมาก
No censor.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับรายการเรื่องลับมากนะคะเรื่องไม่รับเราไม่คุยกันค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์เสรีครับวันนี้เรามาเจอกันวัน
สวัสดีค่ะ
พฤหัสบดีที่ 4 พฤศจิกายน
ค่ะ
2564 รายการสดๆนะครับท่านผู้ชมครับก็ร่วมคุยข่าวกันเข้ามาได้นะร่วมพูดคุยกับอาจารย์เสรีด้วยวันนี้เนี่ยเราจะมา พูดคุยกันเรื่องของคนพลิกลิ้นซึ่งเป็นฝีปากจากคนแดนไกล
โอ
วันหนึ่ง
้ย
ทางเขาเรียกว่าอะไรสาวกเหล่าสาวกบอก จู่ๆก็ เอา112จู่ๆก็ไม่เอาเอ๊ะตกลงยังไงล่าสุดเจ้าตัวหรือว่านายใหญ่นะ
ค่ะ
ออกมาประกาศลั่นเลยว่าอย่าไปยุ่งอย่าไปแตะ112ตกลงแล้วเป็นคนที่ชอบพลิกลิ้นหรือเปล่าเนี่ย
เรียกว่าเป็นคนอ่านสถานการณ์ขาดกันแล้วกัน
อ๋อเหรอ่
ใช คือถ้าเราไปดูใน Twitter เราไปดูแฮชแท็กต่างๆเนี่ย
ครับ
เราก็จะมีความรู้สึกว่ากลุ่มสามกีบเนี่ยมีจำนวนมากถูกไหมตอบ
ครับ
ไม่ว่ามันจะเป็นตัวจริงหรือเป็นอวตารอะไรก็แล้วแต่แต่พวกเขาเนี่ยแชร์เก่งมาก
อืม
รีทวีตเก่งมาก
อืม
ใช้แฮชแท็กเก่งมาก ถ้าใครไม่เข้าใจอัลกอริทึมอันนี้เมื่อเข้าไปใน Twitter จะตกใจกลัว
อืม
จะตกใจกลัวมากเลยว่าโอ้โห เดี๋ยวนี้เด็กๆเป็นอย่างนี้ไปกันหมดแล้วหรือนะครับ
อืม
แต่พี่บอกทฤษฎีของการเมืองให้นิดนึงนะคะ
ว่า
เขามี active minority กับ silent majority ค่ะ
ยังไงนะ
เขามีคนกลุ่มน้อยที่คึกคัก
อื
และมีคนกลุ่มมากที่เป็นพลังเงียบ
ม โอ้อย่างนี้เหมือนกับว่าต้องการยืมมือเด็กหรือเปล่าอ่ะ
ก็คือเขามองดูว่าคือเขามองดูการที่มี การที่เด็กรีทวีตอะไรกันเยอะๆมองดูว่าเฮ้ย อันนี้น่าจะเป็น target group กลุ่มใหญ่ก
ครับ
็อยากจะได้
อืม
ตอบไล่เรียงดูนะ
อืม
ข้อแรกเขาเคยพูดว่าหมดเวลา Gen B ถึงเวลาของ Gen Y โอเคนี่คือขั้นตอนที่หนึ่ง
ได้
แสดงว่าเขามองว่าถ้าจะเอาชนะรอบนี้นอกเหนือจากฐานเสียงเดิมที่เขามีแล้วเขาต้องเอา Gen Y ด้วย
ครับ
นะครับ ถ้าตอบ ดูจากบทเรียนของพรรคอนาคตใหม่การที่ไปแตะ Gen Y เนี่ยมันมีความสำคัญตรงที่ว่า
อืม
เด็กพวกนี้เพิ่งได้รับการเลือกได้รับสิทธิ์ในการเลือกตั้งครั้งแรก
อืม
จำได้ไหม เราไม่มีการเลือกตั้งมา7ปีนะในปี62นะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้น18 19 20 21 22 23 24เนี่ยเด็กอายุเนี้ยตั้งแต่18ถึง24เป็นคนที่ได้มีสิทธิ์เลือกตั้งครั้งแรก
อ่า
เขาตื่นเต้นมาก
อ๋อไม่เคยเจอเรื่องของการลงเลือกตั้ง
เขาตื่นเต้นมากแล้วเขาก็เชื่อว่าเขาควรจะเป็นคนที่เอาของใหม่เข้ามา
ลงเสียงลงคะแนนเสียง อืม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 
ในการพัฒนาประเทศพรรคอนาคตใหม่จึงได้ไป31ที่นั่งในแง่ที่1แล้วก็ได้คะแนนที่2ที่3หลายเขตจนกระทั่งได้สส บัญชีรายชื่อมาอีก50คนรวมเป็น80กว่าคนจำได้ไหมครับ
ครับ
อันนี้เป็นบทเรียนเพราะฉะนั้นเขาก็เลยเอาละแสดงว่าตลาดนี้ใหญ่มากนะครับเป็นเด็กที่ตื่นเต้นกับการที่จะได้ลงคะแนนเสียงเลือกตั้ง ขอเอาตลาดนี้ก็แล้วกันก็เลยบอกว่าหมดเวลา Gen B ถึงเวลา Gen Y
อืม
เมื่อเขาทำอย่างนี้เขาต้องตอกย้ำสิ่งที่เขาเชื่อนั่นก็คือเอาลูกสาวมา
อืม
ลูกสาวเขาเนี่ยอยู่วัย Gen Y
ครับ
นะคะเอาละเมื่อเอาลูกมา ทีนี้พอเอาลูกมาแล้วเขาก็ดูสิ ว่ากลุ่ม Gen Y 3กีบเฉพาะ Gen Y 3กีบนะทำอะไรอยู่ ก็เรียกร้องเรื่องการยกเลิกม.112 ใช่ไหมครับ
ครับ
ชุมนุมตรงไหนตรงไหนตรงไหนก็แล้วแต่ก็จะมีป้ายบ้างมีคำพูดบ้างอะไรต่างๆนานาแล้ว
อืมอืม
mastermind ของเขาก็เป็นคนที่ต้องการยกเลิกม .112 เพราะฉะนั้นจึงทำให้
อืม
พรรคที่เมื่อก่อนไม่ชัดเจนนะไม่เหมือนกับพรรคกลุ่มส้มเนี่ยก็ชัดเจนมานานใช่ไหมครับ เขาต้องการแก้หมวด1หมวด2เขาต้องการยกเลิก112มีวาทกรรมเยอะแยะนะ ไม่ควรจะต้องติดคุกเพราะพูด
อ่าอ่าครับ
<laughs> หรือ อะไรล่ะ ไอ้ประเทศไทยไม่เจริญก้าวหน้าเพราะมี112พวกนี้เป็นวาทกรรมที่มีมานาน
อืม
ก็ปรากฏว่ารอบนี้พอส่งลูกสาวออกมาปั๊บ คนในพรรคขานรับด้วยการออกแถลงการปั๊บ
อ่า
ออกแถลงการทันทีไม่เอาแล้ว
เห็น อืม
112นะ กฎหมายก็ไม่ดีแล้วก็ผู้ซึ่งอยู่ในกระบวนการยุติธรรม ก็พิจารณาไม่ดีนะคะแล้วมีวาทกรรมเกิดขึ้นคำหนึ่งต๊อบ
อ่า อืม
จำได้ไหม เป็นนักโทษทางความคิด
อ่าอ่า
ต๊อบถ้าต๊อบคิดจะตบพี่แต่ต๊อบยังไม่ตบนี่ไม่มีใครเอาต๊อบไปขังคุกนะ
ครับ อ่าใช่แต่ว่าตบแล้วนี่สิ
แต่ถ้าเกิดต๊อบมาตบพี่หรือเอามีดมาฟันหัวพี่นะอันนั้นต๊อบติดคุก
ครับ
เพราะฉะนั้นคำว่านักโทษทางความคิดมันไม่มี
อ่าอ่า
มันมีแต่คนติดกับดักความคิดเขาติดกับดักตัวเขาเอง
เออ เออแต่วาทะเขาสวยนะนักโทษทางความคิด
คือเขาก็คิดอยู่นั่นแหละต้องเลิก 112ต้องเลิก 112 112ปล้นอนาคตประเทศไทยหมดเวลา112เพื่อประเทศไทยกันนวัดมีวาทกรรมต่างๆนานานะ
อืม อืมอืม
ซึ่งตรงนี้การแถลงการของพรรคนี้ซึ่งมาทีหลังนะส้มเข้ามานานแล้วนะครับ
อืมอืมอืม
ก็มาบอกว่าโอ้ยต้องยกเลิกนะไม่งั้นเนี่ยเป็นการเอาคนเนี่ยไปขังคุกทางความคิด
อืม คะแนนเสียงอาจารย์หรือว่าไม่ใช่เพราะว่าทนกระแสแรงต้านไม่ไหวเหรอหรือว่าต้องเลยต้องออกมาเป็นแบบนี้
คือเขาออกมาตรงนี้เพราะเขาอยากได้คะแนนเสียง
อืมใช่
พวกเด็กสามกีบ
อ่าใช่
แต่พอมาถึงปั๊บทัวร์ลงค่ะ
อ่า
พอทัวร์ลงปั๊บ
ก็นี่ไง
เขาเป็นคนอ่านสถานการณ์เก่ง
ครับ
เขาก็บอกว่าเฮ้ยถ้าทัวร์ลงขนาดนี้แปลว่าที่คิดผิดละ
อืม
นะคะที่คิดว่าโอ้โหสามกีบมีจำนวนเยอะแยะมากมายเป็น target group กลุ่มใหญ่เป็น segment ที่ใหญ่มากไม่ใช่ละ
อืม
ก็เลยกลับลำแต่เป็นการกลับลำแบบกึ่งกลางๆก็คือ กฎหมายไม่มีปัญหาแต่การบังคับใช้กฎหมายต่างหากที่มีปัญหาเห็นไหมครับ
นั่นไงเหมือนคนลองเอาขาจุ่มลงไปในน้ำเนี่ยแล้วอยากรู้ว่ากระแสน้ำเนี่ยมันจะเป็นอย่างไรแล้วอาจารย์ถ้าดูจากเนื้อข่าวบอกว่า ปฏิกิริยาหลังจากคนคนนี้เนี่ยคนแดนไกลนะบอกว่ากฎหมายไม่ใช่ปัญหาและแถมยังชวนถวายความจงรักภักดีให้ถูกทางด้วย
นั่นไง สู้ไปกลับไป
จะไม่ใช่ว่าคนเสื้อแดงเนี่ยเขายังจงรักภักดีก็มีอยู่เยอะเหรอ
อันนั้นจริงตอบพี่รู้จักคนนะครับรอบกายพี่ซึ่งเป็นคนต่างจังหวัดโดยเฉพาะยิ่งในภาคอีสานหลายคนนะครับเป็นลูกศิษย์ก็มีเป็นลูกน้องก็มีเขาบอกว่า
ใช่ไหม
เสื้อแดงเนี่ยเขารักคนแดนไกลก็จริง แต่เขาก็ยังจงรักภักดี การที่เขารักคนแดนไกลไม่ได้หมายความว่าเขาจะไม่เอาพระมหากษัตริย์
ครับ
เขายังจงรักภักดีดังนั้นการก้าวล่วงไปถึงขนาดจะให้ยกเลิกมาตรา 112 จึงเป็นการก้าวล่วงที่ผิดพลาด
อืมอืม
พอรู้ว่าผิดพลาดปั๊บมีการให้ออกแถลงการปั๊บต้องกลับลำค่ะไม่งั้นทัวร์ลง
อืม นี่ไง
ในที่สุดก็กลับลำแบบครึ่งๆกลางๆก็คือบอกว่ากฎหมายอย่าไปแตะ กฎหมายไม่มีปัญหา
อืม
ถ้าจะแตะกระบวนการของการนำกฎหมายนี้มาใช้ดีกว่าเห็นไหม
อืมแต่ ใช่แต่ที่แน่ๆเนี่ยก็ได้ฐานเสียงของคนรุ่นใหม่ไปได้ในระดับหนึ่งแล้วแหละ การหยั่งเสียงในคราวนี้
แต่ก็กลายเป็นสลิ่มไปฉับพลัน
<laughs> นั่นน่ะสิฮะอาจารย์ต้องยอมกันไปนะท่านผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงนี้